แฮปปี้เวอร์ นางเอกดัง ทายาทเนวิน ฉลอง 5 ปีที่คลั่งรักทุกวัน เผลอแป๊บๆ นางเอกสาวฮักหลายมายเลดี้ พระพาย รมิดา กับหนุ่มหนุน ชนชนก ชิดชอบ ทายาทของเนวิน ชิดชอบ ก็คบหาดูใจกันมานานถึง 5 ปีแล้ว ล่าสุดฝ่ายชายเผยโมเมนต์โพสต์ภาพฉลองครบรอบความรัก 5 ปี ที่แล้วแฮปปี้ทุกวัน ด้วยภาพคู่และติดแฮชแท็กว่า 5 years love you ด้านพระพาย รมิดาเปิดเผยถึงความรักครั้งนี้ว่าแฮปปี้และมีความสุขมากๆ เธอโชคดีที่ได้เจอกับแฟนที่ดี และครอบครัวของฝ่ายชาย ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ก็รักและเอ็นดูเธอมากๆ